ว่าปลาแดกมาให้เพิ่น
อันสวัสดีจ้าพี่น้องเพิ่นเอาปลาแดกมา
อืม มาให้ให้ซิมค่ะวันนี้
ให้ทีมใหม่นั่นเบิ่งนี่จ้าผู้เพิ่นเฮ็ดปลาแดกจ้าเอาโฆษณาเจ้าเว้าเว้าไปเจ้าบัดเออ
เจ๊เพนค่ะเจ๊เพนมื้อนี้ออกตลาดเด้อค่ะ
เออ เออ
อ่ะเอาปลาแดกมาให้พ่อแม่พี่น้องซิมกันปลาแดกเจ๊เพนขายดีเด้อค่ะขายดีขายดี
เออ เออ
เพราะว่ามันแซ่บอ่าน้องใหม่แต่ว่าคุณภาพบ่ใหม่เด้อค่ะ
อืม เออ
แซ่บบ่แม่
อ่า เดี๋ยวถาม
แซ่บแซ่บจ้า
กิน
เดี๋ยวเราซิมกัน
สาขาอยู่ไสติดตั้งอยู่ไสจ้าอยู่หม้องใดจ้าหม้องขาย
มาจุดนี้ล่ะก่อน
บ่หม้องหม้อง
บอสาขาไหมค่ะ
อ๋อสาขา
บริษัทอยู่หม้องใดจ้า
บริษัทอยู่ชื่อเงื่อนค่ะ
เออเชียงยืนจ้า
แมนค่ะ
เออ
นี่เขาก็คนยังยืนนี่น่ะเขาปีนไก่อยู่นั่นเขาว่าอยู่บ้านใดนั่น
ใช่ พี่ หนูอยู่บ้านน้องซ่อน
เอ
เอ้า
เออ น้องซ่อนค่ะ
อจ้าจ้า
แมน
มานั่งซ่อนหมองหมองหมูแม่ไปหาเกี่ยวเขารับจ้างตัวนี้
เจ้าอาจจะไปบ้านหนูเด้
อันมะม่วงน้องซ่อนไปหาเกี่ยวเบิดตัวเขาแล้วนั่น
แมนมันบ้านบ้านเขาบ้านหยัง
บ้านคุยโพกอ่ะ
อันคุยโพ
เราไปอันอันนี้ยังกอกตักเขาอยู่ให้หนูแม่เรียกขึ้นเขาแม่
เพิ่นมาโฆษณาปลาแดกเด้อพี่น้องปลาแดกแซ่บแซ่บเพิ่นว่านี่
โหค้นเข่าแม่
ปลาแดกแซ่บแซ่บจ้ะนี่
ไปไปตัก
ปลาแดกกายังก็จ้ะเจ๊เพ็ญเจ๊
ผู้ใหญ่บ้านแม่
โอ้ผู้ใหญ่บ้านเฮาเนี่ย
เพ็ญนะจ้ะนี่
แมนแล้วอีทีม
จ้า
เอาซิมแม่ซิม
ไปดอก
โอ้ผู้ใหญ่บ้านลิงอ่ะ
อืม จากโกตัวเห็นหน้าก่อน
เต้
แมนค่ะซิมก่อนแมนต้องต้อง
เพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่ากินกินใส่กับปุ่นมานะ
แซ่บบ่คุณยายเอายกโป้ให้พร้อมมาเนี่ยเอา
แซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บอร่อยเลยค่ะอร่อยบ่แม่นย่องใส่หนาแซ่บ
บ่แม่นย่องใส่หน้าใส่ตาเด่น
เออแซ่บอีหลีค่ะ
อีหลีค่ะ
ต้องซิม
มาเด้อค่ะเด้อ
กินกับปุ่นเศร้าใส่น้ำปลาร้านัวๆเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้าเด้
จ้าน้ำปลาร้านัวๆห่วยร่องมึงแล้ว
อ
เออแม่นบ่เสียแสดงว่าแซ่บเพราะว่าหนึ่ง
นี่ แซ่บ
ผู้ตำบักหุ่งบ่แซ่บก็ตำแซ่บปะนี่
แมน
แม่น
แต่บักขามนี่มากินใส่ปลาแดกมันสุก
เออ
นัวดีเนาะ
มันนัว
แต่แต่แต่กินมันสิสุก
ซุปบักมี่ก็แซ่บคุณยายแกงหอยก็แซ่บ
โอ้ยสิขอไปใส่ซุปเห็ดที่ดอกอัน
มันอืมซุปเห็ดก็แซ่บ
อย่างงี้บ่
อืมแซ่บดีพี่น้อง
นี่มื้อนี้
แซ่บ
มื้อนี้แจกให้จักตัวได้สิไปซุปใส่ซุป
แซ่บแซ่บ
ได้ค่ะได้
เห็ดแซ่บ
ขวดเท่าไดก็จ้าขวดเท่าไดกับปลาแดกเนี่ย
ค่ะได้ อ่ามื้อนี้นะคะในเพจหลักนั่นขายสามสิบแต่ว่าหนูขายยี่สิบห้าเพราะว่าเป็นบ้านเจ้าของ
เออ เออ เออ
มานี่มื้อนี้นั่นมาหาผู้ที่ขยันขันแข็งสร้างอาชีพ ผู้ใดอยากจะเฮ็ดงาน มีความซื่อสัตย์ขยันขันแข็งมาหาเจเพ่นเจเพ่นจะจัดโปรโมชั่นให้มื้อนี้ออกตลาดมื้อนี้จะบ่ให้ซื้อนางคนนี้เด้อค่ะถ้ามีเฟซมักเอาแจกฟรีวันนี้แจกฟรีให้ชิม
จ้า
เอาผู้ใดบ่ผู้ไม่เป็นบ่ไหลเล่นบ่
ต้องเอาเพจ
ไปกันละ
โอ้ยเมียบ้านก่อนจ้ะ
ผู้อื่นมา
ได้คือกันน่ะ
เป็ด
ว่าแซ่บดีจ้าพี่น้องเว้ย
เออต้องให้เล่าเออพูดอันนี้นะคะอันนี้คือ
เป็ดผู้เดียวนี่ละ
ใส่ข้าวคั่วจะเออใส่ข้าวพริกผง
ผู้เดียวนี่
แม่น
ผักผักเกษตรบานลง
แม่น
แม่นแล้ววันนี้ผักชีลาวหวานลง
อืม
แม่น
ค่ะ อร่อยมากอืม
เขาว่าสัวข้าวปุ้น
ซัวแม่นย่ำ
ซั่วกับปุ้นนัวๆจ้าพี่น้องเพื่อน
สัวข้าวปุ้นนวดๆเด้อค่ะเด้อ
นี่แหละผู้ใดเข้าตำสาธแม่
เพิ่นอยากให้มันแล้ว
โอเค
แม่คนตำสาดได้อพี่น้องเว้ยก็เห็นบ่จ้า
ยื่นมันสิได้พัก
เอาเอาไปเฮ็ดอันไส้บุญบ่ค่ะแม่นบ่เลือกเลือกขายอืม
ว่าแต่ไม่ใช่คือ
แค่นี้กันนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ้า ช่องหนูจันทร์Family จ้า สวัสดีจ้า
ว่าท่านนั้นสิเอิ้นมาให้ติเนาะ
ช่องหยังก่อนพี่
หนูจัน